สาวแท็ก
ว่าหรือ
มันสาวแท็กเลย
โอ้ตื่นเต้นมากเลยชาว ได้แก่ นางบุญชอบท่านบุญ ขอเรียนเชิญครับคุณบุญชอบท่านบุญครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ไม่นึกไม่หวั่นว่าจะเป็นไปได้ <laughs> หนุกจริงหนุกจริงแลแล้ว หมู่หนึ่งนี่มันใช่แต่หมูมัน ชาติหนุกจริงรับรางวัลครับรับรางวัลเงินสด300,000 บาทครับ ปีนี้ต่อเดียวเสร็จจากนี้ไปก่อนฟังในหมู่หนึ่ง ไอ้ยิกป้าไปเลี้ยง300,000 บาท สื่อมวลชนมาพร้อมแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมครับรางวัลชนะเลิศ อุ้ย มันมาหยิกคนหัวทุกเลย ไม่อยากบังเรื่องวะ แล่มตา โอ้ยมันรอลุ้น ตอนนี้สื่อมวลชนจาก หลายๆสาขาก็มารอทำข่าวอยู่นะครับ ตอนนี้ผมดูแล้วว่าคู่แข่งชนะเลิศมายืนอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะ ใส่เสื้อสีคล้ายๆกัน มันเฉือนกันนิดเดียวครับมันเฉือนกันนิดเดียว คะแนนเบียดกันมากเลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งรางวัลก่อน เงินสด 500,000 บาท มงกุฎฝังเพชร20 ล้าน พร้อมสายสะพาย เดี๋ยวปีไปทัวร์ยุโรป
ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับ
ไปไม่กลับ เดี๋ยวขอผู้เชิญรางวัลครับดูมงกุฎหน่อยครับมงกุฎเพชรสวยงามมากครับ ซึ่งเราไปสั่งทำมาเป็นเวลา3 เดือนแล้วครับ สั่งทำไม่นานนะครับเนี่ยโชว์หน่อยครับ โอ้ยรางวัลนี้มีเกียรติมากนะครับมีเกียรติมาก คนที่ได้ไปนะครับต้องรักษาไว้ปีหน้าต้องเอามานะครับต้องเอามาอีก แทกไปแล้วนะครับแทก ไปแล้วคนหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอบอกนิดนึงนะครับ ว่าเดี๋ยวคนที่รับรางวัลตรงนี้นะครับ วันนี้เราไม่ได้เชิญตำรวจมาเป็นบอดี้การ์ดนะครับ เพราะว่ามงกุฎ20 เพชร20 ล้านนี่เดี๋ยวมันกลับบ้านแล้วอันตรายนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าประกาศเลยไหม รู้สึกว่าผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับตื่นเต้นมากๆเลยครับ ดีใจแทนเจ้าของมงกุฎเพชรครับ โอ้ยมีสิทธิ์ทุกคนเลย นุอุตส่าห์ทำกวยแวบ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 เหมือนกัน มีลุ้นมีลุ้น คนที่นั่งอยู่มีลุ้นทุกคนเลยนุ่นด้วย อะไรนะอะไรนะตุ้ย แต่ถ้าดูแล้วไม่ใช่ตุ้ย ใครๆก็ชอบตุ้ยแต่ว่าไม่ลงให้ตุ้ยเลย ผู้ได้รับรางวัล Popular Vote ปี 2561 ได้แก่
62 62
62 นางนภัสวรรณ พุทธกุลครับ โอ้โห เป็นไปตามคาดหมายนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญหมอบัวมอบสายสะพายครับท่าน มอบมงกุฎเพชรให้กับพร้อมเงินรางวัลนะครับ โอ้ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ปีหน้าเตรียมให้ดีนะครับปีหน้าเรามีรางวัลนี้อีกครับเราจัดอีกครับรางวัลจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ ขอแพ็กเกจทัวร์ ขอเชิญหมอบัวมอบสายสะพายครับ มอบสะพายมอบหมอบัวมอบสายสะพายให้กับ